วันนี้ผมไปเจอร้านหนึ่งมาราคาแค่ 599 บาททุกคนได้กินทั้งกุ้งแม่น้ำผ่าหลังนะครับปลาแซลมอนนะครับและที่สำคัญได้กินปลาไทยซาซิมิด้วย
อุ้ยอร่อยอ่ะปลาตาเดียวอร่อยแซลมอนมันมากท้องคือดีมากมันแบบเคลือบ
กุ้งแบบตัวเล็กแต่ว่ามันแน่นมากเลยนะอร่อยดุดนิ้ว
อุ้ยดูดิยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ดูดมันดูดมันยังไม่ตาย
<laughs>
เลือดกุ้งมังกรกับสไปซ์
ดีดแล้วผมเอางานไหมผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทั้งจานเนี่ยกินได้กี่คนโอ้โหโอ้
อร่อยอ่ะหวานด้วยเฮ้ยนี่มันหอยนางรมเป็นบุฟเฟ่ต์จริงปะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะโคตรสู้แต่มันโคตรดีดีหมดเลยอ่ะอร่อยมาก
จะเอาสักกี่คุ้ม
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับเมื่อเรากลับมากันที่กรุงเทพเมื่อไหร่เราก็จะพาทุกคนนะฮะมาหาอะไรกินอร่อยๆแล้วก็คุ้มๆเช่นเดิมนะฮะวันนี้ผมไปเจอร้านหนึ่งมาเขากำลังมีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้เลยนะคือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยไปถ่ายร้านเนี่ยที่ตรงบริเวณแถวๆฝั่งธนมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบร้านนี้ของสดของเป็นเยอะมากๆเลยแต่ปัจจุบันเนี้ยเขาเปิด3สาขาแล้วและมีสาขาหนึ่งได้มาเปิดใกล้บ้านเรามากอยู่แถวรามอินทรานะฮะและตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับราคาแค่599
ค่ะ ใช่
บาททุกคนได้กินทั้งกุ้งแม่น้ำผ่าหลังนะครับปลาแซลมอนนะครับและที่สำคัญได้กินปลาไทยซาซิมิด้วยโอ้โหราคานี้โหดมากและยังมีเมนูอีกเพียบเลยทุกคน
ใช่วันนี้นะคะไอซ์เนี่ยนะจะมาทานแซลมอนโอ้โหคือเราคิดไว้แล้วว่าแซลมอนวันนี้ต้องเสร็จเราแน่ๆพ่ออยากกินอะไร
จะกินปลาไทยเพราะว่าผมอ่ะเคยไปกินปลาไทยซาซิมิตามร้านต่างๆอ่ะกว่าจะกินได้สาแก่ใจอ่ะก็ต้องเสียตังค์หลายร้อย
อ่ะ ค่ะ อ่ะจริงแบบบางร้านก็จะเป็น à la carte ว่าไปแต่ว่ารอบนี้เราเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ ก็บุฟเฟ่ปลาไทยด้วยแล้วก็แซลมอนด้วยกุ้งแม่น้ำด้วยโอ้โหเพียบเลยตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านแล้วตรงบริเวณร้านนะไอ้ขับรถมาเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถที่เป็นที่จอดรถโดยเฉพาะนะก็อยากให้หาที่จอดรถกันบริเวณนี้นะแต่พูดถึงที่จอดรถเนี่ยหาง่ายไม่ได้ยากเพราะว่าช่วงที่ไอ้มาทานเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงก็ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ
ร้านนะครับอยู่แถวโยธินพัฒนา7นะครับเป็นจริงไหมเนี่ย
ข้ามไป เป็นจริงแหละไอ้ว่าเพราะตรงนี้เขามีทั้งหอยทั้งปูเอ้ยมีหอยเม่นด้วยอะรอบที่แล้วไอ้ก็กินหอยเม่นเขานะร้านเก่าอะ มาดูตรงนี้ดูตรงนี้หอยของพ่อแบงค์
โอ้ยหอยมะละ
หอยมะระนะคะก็มีปูด้วยปูทะเลปูม้าตัวเบ้อเร่อเลย
มา นี่มีหมึกโวยวายทุกคนหอยสังนะอันนี้หอยสังปกติร้านบุฟเฟ่ก็คือไปทำหลังร้านใช่ป่ะแต่นี้คือมีให้ดูหน้าร้านเลยว่าเป็นยังไงอ่ะสมชื่อเลยอ่ะมีกุ้งมังกรด้วยคือถ้าเซ็ตใหญ่ของเขาเนี่ยจะมีกุ้งมังกรด้วยนะแบบเป็นๆหมดเลยทุกอย่างอยู่ในบ่อหมดเลยทุกคนแบบยังไม่ตายเลยสักตัวเฮ้ยอยากกินแล้วเข้าข้างในกันป่ะ มาฮะตอนนี้เราเข้ามาในร้านเรียบร้อยนะฮะร้านนี้ชื่อร้านว่าเป็นซีฟู้ดนะฮะอยู่แถวย่านโยธินพัฒนา 7 นะก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนเส้นเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้ามามันจะเป็นซอยที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าซอยบ้านก้ามปูนะ
ค่ะ อ่า
นี่เมนูที่เราจะมากินกันวันนี้นะครับเราขนขโยงไม่ใช่แค่พวกเราสองคนพาน้องๆในออฟฟิศมากินด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากกินซีฟู้ดกันใช่ไหมอยากกินปลาไทยกันใช่ไหมโหมันต้องราคานี้นะทุกคน599 บาท
อืม
บ้าบอเขาบอกว่ามีถึงแค่สิ้นเดือนมิถุนาแต่คลิปนี้มัน on air วันที่ 29พอดีร้านเขาเลยบอกว่างั้นบอกว่ามาจากช่อง iBank Diary จะได้ราคานี้ต่อนะครับไม่งั้นโปรนี้จะหมดจะกลายเป็นพันกว่าบาทเลยนะ
ใช่เดี๋ยวไอจะบอกวิธีที่ได้กินของคุ้มๆนะคะใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะแล้วแคปหน้าจอนี้ไว้นะมายื่นที่หน้าร้านนะคะคุณจะยังได้โปร599 บาทที่ได้กินปลาไทยอยู่จนถึงวันที่15 กรกฎาคมนะคะหลังจากวันที่15 กรกฎาคมเนี่ยก็จะกลับมาโปร 1,200 บวกๆเหมือนเดิม
โอ้โคตรจะคุ้ม
โอ้เพราะฉะนั้นนะรีบดูรีบแคปบอกเพื่อนเลยให้เพื่อนมาดูมาแชร์แล้วก็มาแคปด้วยนะ
นี่นะฮะเมนูที่ผมแนะนำนะให้สั่งนะก็คือนี่กุ้งแม่น้ำผ่าหลังนะแล้วก็นี่ครับแซลมอนซาซิมิทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลากุ้งนิ่มทอดกระเทียมนะครับและที่สำคัญคือซาซิมิปลาไทยนี่สั่งแค่นี้พอ
ค่ะ
<laughs> กินแค่นี้ก็คือเกินราคาแล้วทุกคนนอกจากเมนูที่ผมแนะนำมีอะไรอีกแม่
จริงขอดูเมนู ทุกคนคะแล้วก็น้ำของเขานะคะไม่ได้รวมในบุฟเฟ่นะเราเพิ่มแค่49 บาทก็ refill ไม่อั้น
ก็คือจะมีทั้งน้ำอัดลมมีขนมหวานผลไม้นะฮะ refill ได้เลยผมดูเมนูเนี่ยเรามีซาซิมิปลาไทย
ค่ะ
dry age เนี่ยอันนี้คือต้องสั่งเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็นปลาไทยไม่พอ dry age ด้วยนะไม่ใช่แบบเอ้ยแล่มาแล้วก็เอามาขายเราเลยอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มีหอยหมากย่างมีข้าวมันปูข้าวหน้าเนื้อเกาหลีกุ้งดองสูตรเป็นๆปลาเก๋าทอดกระเทียมปลาหมึกทอดกระเทียมซอยจุพรีเมียมหอยนางรมทรงเครื่องยำเนื้อดิบออสเตรเลียเกรด
ค่ะ ค่ะ
MB 5/6 นะฮะดีหมดเลยอะ
เยอะมาก
แล้วถ้าทุกคนนะฮะเดินผ่านหน้าร้านมาแบบพวกเราแล้วเห็นว่าเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยมันมีเป็นกระบะซีฟู้ดที่แบบเป็นๆเพียบเลยใช่ป่ะเราอยากกินแบบ
อืม
à la carte ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ผมไปดูราคามาอย่างพวกปูไข่ปูม้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องกินบุฟเฟ่ทุกคนแบบเนี้ยเราก็สามารถสั่ง
อืม
à la carte มาแล้วก็แบ่งกันได้คุ้มอยู่นะสั่งแบบ
เฮ้ยหรือว่าเราจะไปดูสั่งมาลองชิมบ้างไหม
à la carte ดีกว่า ได้แม่อยากกินอะไร
โอเคไป ไม่อยากกินปูแล้วก็ให้น้องๆกินปูกับกุ้งมังกรด้วย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปสั่งเพิ่มเติมกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าหน้าตาเนี่ยจะตรงปกเหมือนในรูปไหมแล้วจะสดจริงไหมนะครับกับเป็นร้านนี้นะโอเคไปรอกินกัน
ครับ
มาฮะเมนูเรียกน้ำย่อยของเรามาแล้วนะฮะกับกุ้งดองอันนี้อะไรอ่ะหอยนางรม
หอยนางรมทรงเครื่อง
โหน่ากินมาก
แล้วก็ปลาทอดปลากระพงทอดอ่ะ
ไหนดูสิ
พ่อแม่จั่วไปกินกุ้งก่อนเลยนี่แต่กุ้งเนี่ยเป็นคำแรกของไอซ์เลยนะที่ทานข้าวไอซ์ก็จะไม่ยอมมากินลูกดงลูกโดดอะไรไม่กินนะ
ลูกโดดอะไรฮะ ต้องกินซิมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วนี่
อุ้ยอร่อยอ่ะ หรือว่าหิวอ่ะวันนี้อร่อยอ่ะ
นี่กำยอดของจริง
อ๋อพอดีไอ้สั่งปลาหมึกโวยวายที่เป็น à la carte แยกมาให้น้องๆทานด้วยเดี๋ยวไปดูซิว่าเขาทำยังไง
อ่าฮะ อันนี้ไป
ยังไม่เอายังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ให้คนอื่นเรากินกันก่อนยังไม่ให้อยู่ตรงนี้ก่อน
<laughs> เฮ้ย แม่แบ่งน้องกินด้วย <laughs> น้องบอก
อุ้ยแบงค์อย่าเพิ่งน้อยอย่าเพิ่งเปิด
อันนี้ตัวกี่บาทนะ
159 บาท
โอ้ยไม่ดื้อมันดื้อ
ส่วนมากบุกไวๆนะเขาจะเอาไปแบบคลุกกับน้ำมันงานะคะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ทานง่ายลื่นอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วก็อยู่ที่แต่ละร้านเนี่ยเวลาเขาทำหรือว่าเวลาเขาแบบตัดหรือหั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ในขณะที่พอดีเพราะว่าหมึกไวๆเนี่ยมันยังมีความที่แบบดิ้นอยู่เวลาหั่นแล้วอะ
อืม
นานเลยกว่าจะหายดิ้น
น้องเขาตุยแล้วแต่เขาก็ยังขยับได้อยู่
เออใช่ทำหมึก
อุ๊ยอะไรเนี่ยกุ้งเต็มจานเลยระหว่างที่เรารอปลาหมึก
เนี่ยอาหารยังทานไม่หมดเลยอาหารยั่วๆมาอีกแล้ว
กุ้งอร่อยเนาะ
ใช่ไอ้ก็ถึงแบบเอาแบ่งมาให้แบงค์อีกไงคะ
ต่อที่หอยนางรมฮะ
หอยนางรมทรงเครื่องดูหอยเขาดิโอ้โหหอยคือแบบว่าน่าทานมากมีความอวบความอูมและความอิ่มมากนะหอยดูไม่คล้ำไม่อะไรขอชิมรสชาติ น้ำยำเผ็ดหน่อยนะ
แซ่บมาก
เฮ้ยพ่อตัวนี้พ่อให้คนดูหน่อยเฮ้ยนี่มันหอยนางรมในบุฟเฟ่ต์จริงปะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะหอยนางรมรส
หอยนางรมต้องสั่งไหนๆมาแล้วนะฮะตอนนี้เมนูเริ่มทยอยมาเยอะตอนแรกคิดว่าร้านนี้เสิร์ฟช้าหรือเปล่าไม่ช้านะมาเร็วมากตอนนี้เริ่มเต็มโต๊ะแล้ว
เนอะ ขอชิมปลาหมึกไวๆก่อนเลยละกันอุ้ยดูดิยังดิ้นอยู่เลยปลาหมึกไวๆนะคะนี่เป็นเมนู à la carte นะคะแต่ว่าอยากมากก็เลยสั่งมาทาน
ตัวเท่าไหร่150
159 บาทนะถ้าจำไม่ผิดโอ
เฮ้ย้
ไปละ อุ้ย
ยังไงยังไงยังไง
อยากให้น้องๆกินเลยอ่ะพ่อกินก่อนอร่อยอ่ะหวานด้วย
ยังไงวัยรุ่น โอ้น้ำซอสดีว่ะ ซอสอร่อยเลยอ่ะโอ้ดูดมันดูดมันยังไม่ตาย มาต่อกันฮะตอนนี้เมนูสุดอลังการที่ผมตั้งใจมากินกันก็มาแล้วสำหรับซาซิมิแซลมอนปลาไทยมีหลายส่วนมากเลยนะแซลมอนมีทั้งแบบทำเป็นเส้นแล้วก็มีทั้งท้องแซลมอนด้วย
เฮ้ยท้องอยู่ตรงไหนอ่ะฉันกินโอ้โหฉันได้กินตรงท้อง
นี่ค่ะ ท้องแซลมอนค่ะ
มันแบบเคลือบๆพ่อ
ผลท้องแซลมอนอยู่ในบุฟเฟ่ซาซิมิทุกคนจะเอาสักกี่คุ้ม
ใช่
<laughs> ในส่วนของปลาไทยจะมีปลากระพงกับปลาตาเดียวนะฮะด้านบนที่เราเห็นจะเป็นปลาตาเดียวซึ่งเป็นปลาตาเดียวซาซิมิแบบ dry age ด้วยนะแล้วก็จะมีปลากระพงนะฮะเป็นซาซิมิเช่นกันสีสวยมากอ่ะ
เอาท้องเลยนี่ท้องแซลมอน
โอเค สีสวยมากน้ำจิ้มนะฮะเขาจะมีประมาณ 5-6 อย่างนะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงน้ำจิ้มน้ำพริกเผานะที่เราตักมาแล้วก็จะมีวาซาบิกับโชยุที่ให้แบบไม่กักเลย <laughs> แม่ตักมาโคตรเยอะ
ตักมาเขาเห็นแล้วเขาด่า
<laughs> ยังไงยังไง
เขาบอกตั้งแต่บนรถแล้วว่าจะมากินแซลมอนอร่อย ขอกินแต่ท้อง แซลมอนมันมากท้องคือดีมากมีแซลมอนมา5
ดีว่ะ
ชิ้นเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยไม่แบ่งใคร
มันเป็นบุฟเฟ่
อ๋อห่วงว่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแซลมอนแบบปกตินะ
เราดูสีปุ๊บเราจะรู้เลยเป็นแซลมอนจริงๆไม่ใช่ปลาเทรานะเพราะว่ามันจะไม่ได้ส้มจนเกินไป
ใช่ นี่แซลมอนดีมากเลยอ่ะแล้วก็ปลาไทยเป็นปลาตาเดียวกับปลากระพงเราไปชิมปลาตาเดียวกันไหมข้างบน
เฮ้ยต้องกินตรงยอดมงกุฎมันนี่ดินี่โอ้โหชิ้นใหญ่มาก
ปลาตาเดียวอร่อย รอบที่แล้วที่เราไปทานกันเราเคยทานไหมพ่อ
หนุบ หนุบมันมากน่าจะไม่เคยนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยปะปลาไทยเราใช้ได้นะพอไปไดเอทแล้วมันแบบดีมากเลยนะ
แล้วก็ต่อไปที่ปลากระพงนะนี่ปลากระพง
ปกติเคยกินแต่ปลากระพงอย่างอื่นนะนี่ปลากระพง ซาซิมิครั้งแรกควรกินซาซิมิไหม
สองอย่างดีหมดแต่จะบอกอย่างหนึ่งนะซอสกับวาซาบิเขาดีขึ้นอ่ะกินแล้วขึ้นอ่ะ
หมายถึงว่ามันขึ้นใช่ไหม
ใช่ตอนที่หอยเลยเมื่อกี้จะไปหอยแล้วแต่ว่าชิ้นใหญ่มาก่อนเลยเบรกหอยไง
ดึงเลยจึ๊บนี่หลุดออกมาเลย
เดี๋ยวไอจะจิ้มน้ำจิ้มที่เป็นสีแดงนะคะน้ำจิ้มสีแดงเนี่ยเขาเขียนกำกับไว้ว่าจะออกหวานนิดนึงส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ด
หอยก็อร่อย
อร่อยว่ะหอยอร่อย
เราสั่งกุ้งแบบมังกรเป็นๆมาเขาจะขายขีดละประมาณ200ซึ่งเราสั่งมาประมาณครึ่งโลนะประมาณ5ขีดพันเดียวได้กุ้งมังกร2ตัวเลยกินป่ะ
แต่เขาจะเอาน้ำอ่ะน้ำอันเนี้ยกินนะ
เลือดกุ้งมังกรกับสไปซ์
ด้วยกุ้งมังกรอร่อยมากครั้งที่แล้วไอไปถ่ายที่ร้านเขาอ่ะ
เลือดกุ้งมังกรกินกับสไปซ์
เดี๋ยวพี่ให้พี่กิน
เขาบอกว่าทำให้ชูกำลังเนี่ยหากินประจำช่องหรือว่าตัวโดนวะ <laughs> Welcome drink เลือดกุ้งมังกรกับสไปซ์ กินไปตัดงานได้ทั้งคืนแล้วดูทุกคนเดี๋ยวผวาตัวไป
หยุดหน่อยก็ได้
เลยอ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
กินก่อนใช่ไหมครับ เอ๊ะงง
มันเป็นยังไง
รสชาติเป็นยังไง
มันเหมือนกุ้งซ่าเหมือนกินกุ้ง
มันได้กลิ่น
เออกุ้งใส่โซดา
เออเป็นเนื้อกุ้ง
ได้มันเป็นสไปซ์ฮะแล้วก็ผสมกับเลือดของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ ใช่ใช่พูดแต่หวานนะ
อ้าวหวานกินได้หมดเลยสิ
อุ๊ยดีดแล้วผมเอางานไหมาให้ผมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเสียงดัง
คือร้านนี้ของมันจะเป็นแบบเยอะมากนะทุกคนแม้กระทั่งหอยแมลงภู่อ่ะยังเป็นอ่ะปกติหอยแมลงภู่มันจะเป็นแบบฟรีซมาใช่ไหมแล้วเขาก็จะไปนึ่งให้เราใช่ป่ะแต่นี่คือหอยแมลงภู่แบบเป็นๆ
เหมือนตอนที่ไอชี้ให้ดูด้านหน้าค่ะว่าเขาจะมีแบบของสดเนี่ยแล้วหอยแมงภู่ก็คือสดจากด้านหน้าเลยนะที่เราชี้ให้ดูทุกคนแล้วดูดิตัวใหญ่มาก สดมาก
ต่อนะฮะเมนูยังเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน อันนี้มากินเมนูที่เราตั้งใจมากินกันนะฮะอันนี้คือกุ้งแม่น้ำผ่าหลังไซส์แบบกำลังดีนะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นไซส์ที่ไอพูดทุกครั้งว่าแบบชอบประมาณเนี้ยเวลากินแล้วมันไม่ตัดกำลังอ่ะ
ใช่และมันกินได้ไม่อั้นนะจ๊ะสายชอบกินกุ้งแบบไม่ต้องแกะเยอะแกะแยะนี่คือเหมาะเลยเพราะว่าเขาผ่ามาให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะเมื่อกี้ไอจะจับมันแล้วก็หลุดออกมาเลยนี่น้ำจิ้มแดง
แต่กุ้งแบบตัวเล็กแต่ว่ามันแน่นมากเลยนะ
แต่กินข้าวเปล่าอ่ะอยากเอาอิ่มอ่ะ
เอาอิ่มเลยเหรอ เสียดายเมื่อกี้ตั้งไว้นานไปหน่อย
แค่นิดนึงไม่เป็นไร
มัวแต่ตื่นเต้นกับอย่างอื่นอยู่นี่ อร่อยดุดนิ้ว
ใจรู้สึกว่าแบบมันหัวกุ้งมันหวานอ่ะอร่อย
ยังมีรสชาติอ่ะแบบอร่อยเหรอ
ไม่รู้ว่าใครได้ดูคลิปจีนเรายังนั่นแหละคือผลพวงจากการอยากกินอาหารทะเลของพวกเรา
อยู่จีนกินอะไร ไม่ใช่ถามว่ากินอะไรไม่ได้ให้ฮูฮาอะไรนะ
อ๋อ
อยู่จีนกินอะไรไส้กรอก
ไส้โกข้าวโพด
ข้าวโพดชา
แต่ไอจะบอกให้ทุกครั้งที่ไอไปจีนไอจะพกแบบกึ่งสำเร็จรูปไปทุกครั้งอะไรเงี้ยเอาไว้แบบว่า save ตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าไอก็พูดว่าไอทานแบบพวกแบบ hot pot อะไรเงี้ยไม่เก่งไงแต่ซีฟู้ดมาเหอะ
ต่อกันข้างหน้าผมตรงนี้มีปูทะเลแบบ à la carte นะอันนี้สั่งมาเขาขายเป็นโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะฮะโลละ300นะทุกคนปูทะเลโลละ300อันนี้เราสั่งมา2โลได้จานใหญ่ขนาดนี้เลย600
อืม
บาทนะบ้าบอนี่ <laughs> หันมาแบบเหรอวะ
ทานค่ะทานอยากให้ทุกคนได้ทานกัน
<laughs> มันได้เยอะมากทุกคนอาจจะหาว่าผมแบบอย่างงู้นอย่างงี้อ่ะดูดิเนี่ยทั้งจานเนี่ยกินได้กี่คนอ่ะ
อืม
600 บาททุกคนหรือว่ามาสั่ง
ใช่
à la carte ก็ได้นะถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองเป็นคนกินไม่ค่อยจุมาก
ราคาเขาก็มีนะคะ
แต่นี้เราสั่งมาเป็นปูเนื้อนะ
โหดูดิเนื้อขาวมาก
ต้องกินกล้ามจ้ะ
อืม
อุ้ย
ข้าวหวานมาก
ทุบมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย
หวานของจริงเปล่าเนี่ยทำไมหวานเยอะจังอ่ะดีจังเลยอ่ะ
ของมันเป็นไง
เออ
ของมันเป็นมันจะทำให้มันหวานยิ่งขึ้นนี่เนื้อออกมาเป็นชิ้นๆบ้าแล้วดีมากดีมากคือของที่มันเป็นสดๆอะเวลาแกะแล้วมันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเนาะไม่ต้องมากังวลว่าเปลือกจะติดนู่นนี่นั่น
ใช่ อืม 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 เฮ้ย กล้ามกินเพลินมาก <laughs> นี่กินกล้ามมันเดียวไม่หมดเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเนื้อฉีกได้เป็นเส้นๆแล้วเราแบบนึกออกไหมก็จะกินแบบเป็นเส้นๆอ่ะ ยังไงคะคุณพ่อ
เนื้อหวานมากเลยเนาะ
ใช่คุณแม่ลองบ้าง
เนื้อหวานมากๆอ่ะ
ขาวใสโอ้ดิขาวใสมาก
สดแน่นอนไม่เรียกว่าสดสิเรียกว่าเป็นดีกว่า
ก็ร้านเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เป็น
เออ
มาต่อที่เมนูเมื่อกี้เราสั่งเพิ่มเป็น à la carte มานะฮะอันนี้2ตัวนะฮะครึ่งกิโลก็คือโลละ200ก็ประมาณ 1,000ได้กินกุ้งมังกร2ตัวนะจะเอาไปทำแบบอบชีสก็ได้หรือว่าจะทำซาซิมิแบบพวกเราก็ได้นะลองชิมกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ เออ ค่ะ ได้เนื้อใสๆไปเลยนี่แหละ จิ้มเข้าไปหน่อยเพิ่มรสชาติ
แบบเป็นๆนะถึงจะกินแบบดิบแบบนี้ได้นะ
แนะนำนะว่าให้เห็นกับตาเนื้อนะแล้วค่อยสั่ง
เป็นไงฮะ
อืม
กระเด้งไหมขนาดไม่สุกใช่ป่ะ
พ่อสู้
สู้ฟันเลยฮะ
ดี
ลองชิมบ้าง
มันหวานมากเลยอ่ะพ่อ
นี่ไปจ้ะ
เอะ อยากให้คนฝั่งนี้กินเลยสงสารเลยนะกินกันจน กินจนท้อตอนนี้กินจนท้อกินจนแบบมองหน้ากันปิดๆแล้วแบบว่าเอาอะไรมานักหนาวะ
ต่อนะฮะอันนี้
หอยมะระสั่ง เพิ่มเหมือนกัน
à la carte เหมือนกันเป็นหอยมะระซาซิมินะฮะหอยมะระซาซิมิอันนี้ก็คือจะเป็นไซส์ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งนะ200กว่าบาทนะฮะไม่แพงเลยถ้าเป็นไซส์นี้ถ้าตามตลาดปลาที่เราไปซื้อกินเนี่ยหลายร้อยอ่ะนะ
ค่ะ ใช่ใช่ถูกกว่าถูกกว่า
ในกรุงเทพก็หากินยากแล้วไม่ใช่แค่แพงอย่างเดียวนะหากินยากด้วยได้ปะ
อืมนี่แหละ ใช่อันนี้แหละ ของโปรดแบงค์สุดๆหอยมะระโคตรดีดีหมดเลยอ่ะ
ดีมากแล้วจิ้มกับโชยุแล้วใส่วาซาบินิดนึงนะ
คือแล้วหอยมะระเวลาคีบแบบคีบหนึ่งไม่ได้นะจ๊ะต้องคีบรวบแล้วมันจะอร่อยมาก
มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะมันจะคล้ายๆกับ
เออ เรากินเอ็นเอ็นอ่ะ
เอ็นหอยจอบอะไรเงี้ยหรือแบบพวกเอ็นหอยเชลล์อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะกรึบกว่า
ค่ะ ย้อนกลับไปเหมือนเดิมว่าวาซาบิเขาดีด้วยเขาทำให้อาหารที่มันเป็นอาหารสดอ่ะมันชูมันปรุงมันดีมาก
แค่มันหวานขึ้นนะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจิ้มให้มันหวานนะให้จิ้มโชยุกับวาซาบิแต่ถ้าเกิดอยากจิ้มให้มันแซ่บแบบให้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็จะแบบแซ่บขึ้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกินเพื่อกินข้าวละนี่เมนูแบบปรุงสุกนะและนี่คือเมนูหมึกผัดน้ำดำนะฮะซึ่งร้านนี้ก็ทำแซ่บเลยเพราะว่าใส่พริกใส่พวกแบบเครื่องเคียงผักเผือกอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ อืม ใช่ อ่า เผือกนี่คืออะไร
ก็เอาไว้ให้พูดยากๆใส่ซับยากๆเล่น
เอาไว้ให้คนเขียนซับยากๆอย่างเงี้ย มะกรูดนะคะใส่ใบมะกรูดมา
นี่ปลาหมึก ไป
อ๋อ
โอ้ย
อร่อยอ่ะ
เมนูปรุงเขาก็อร่อยว่ะ
ใช่
มีอีกหลายอย่างมาก
ใช่
นะในบุฟเฟ่ต์
คือจริงๆแล้วเราทานบุฟเฟ่ต์599ใช่ไหมคะแต่พอเรามาถึงเรา add on ไปเยอะมากซึ่งใครที่อยากทำแบบเราก็สามารถทำได้เพราะว่าเขามีเมนูปรุงสุกที่ขายเป็นกิโลกิโลเนี่ยเยอะมากมายเลยนะคะ
ใช่ อันนี้ไอซ์กับแบงค์มาการันตีให้แล้วว่าสาขานี้ก็เป็นสาขาที่มากินได้แล้วก็สดแล้วก็มีเมนูเป็นๆให้เลือกกินเยอะมากนะ
โอเคนะ ได้เลย
แนะนำว่าใครที่อยากกินน่ะให้มาช่วงประมาณกลางวันนะ ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงนะ เรามาช่วงประมาณบ่าย 2เป็นต้นไปเนี่ยคนจะไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องเบียดเสียดรออาหารไม่นานนะ เพราะเราสั่งเนี่ยเมนูที่จัดจานอลังการแบบนี้เพราะเรามากันหลายคนนะมาประมาณเกือบ10
ค่ะ
คนเลยเนี่ย
ใช่
มันก็ยังทำได้เร็วมากๆเลยออกเร็วมาก
ใช่แต่ก็อย่างที่บอกกันนะก็ต้องดูไทม์ไลน์เวลาด้วยนะถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นเนี่ยอาหารออกช้านิดนึงเพราะว่าคนเขาก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่ มีห้องให้เลือกทั้งแบบด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีห้องส่วนตัวด้วยเผื่อว่าใครนะอยากได้ห้อง private เขาก็จะมีราคาแยกต่างหาก ลองสอบถามมาทางร้านอีกที
ค่ะ
แนะนำว่าให้จองมานะในเพจดีกว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเพจให้ตรงนี้นะครับ ร้านนี้ครับเวลาเปิดปิดตามนี้ครับ EP นี้นะครับพามากินร้านเป็นๆนะ ใครเคยกินสาขานี้หรือว่าสาขาอื่นเนี่ยมาคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยว่าตรงปกจริงไหมนะครับ
คลิปนี้นะคะพวกเราสองคนขอตัวไปทานต่อกันนะจ๊ะ
ครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยๆตรงปกแล้วก็คุ้มๆกันอีกครับไปละบ๊ายบายฝากกด
ไปค่ะ
Subscribe ด้วยครับ ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย